เทคโนโลยีในการเจาะของกรมน้ำบาดาลเรานี่พัฒนาไปเยอะมาก การเจาะความลึกเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเรื่องยาก ตอนนี้มันใช้ระบบไฮดรอลิก การเจาะความลึกทำความลึกสองสามร้อยเมตรนี่เป็นเรื่องสบาย
นอกเหนือไปจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติบนผิวดินที่ประชาชนรู้จักคุ้นเคยกันดีแล้ว น้ำบาดาลก็เป็นอีกแหล่งน้ำสำคัญของประเทศที่ถูกนำมาใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค และเป็นฐานการผลิตสำหรับภาคเกษตรกร ภาคอุตสาหกรรม การบริการและการท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีปริมาณน้ำต้นทุนของน้ำบาดาลที่กักเก็บไว้ถึงมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านลูกบาศก์เมตร อีกทั้งในแต่ละปีจะมีปริมาณน้ำฝนที่ไหลลงไปเพิ่มเติมในชั้นน้ำบาดาลอีกกว่า แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร และในจำนวนนี้มีปริมาณน้ำบาดาลที่สามารถนำกลับมาใช้ได้มากถึง หกหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งทุกๆปีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ได้มีการวางแผนศึกษาพัฒนา รวมทั้งมีโครงการเจาะสำรวจโครงการทางธรณีวิทยาของชั้นน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ของประเทศ มีการนำเทคโนโลยี องค์ความรู้ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องมือในการขุดเจาะที่มีศักยภาพเข้ามาใช้ เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงปริมาณและคุณภาพน้ำบาดาลในระดับลึกต่างๆ และนำเก็บเป็นฐานข้อมูลในการพยากรณ์และการบริหารจัดการน้ำให้เกิดเป็นความครอบคลุมในแต่ละพื้นที่ที่ต้องการใช้น้ำบาดาลอย่างต่อเนื่อง
อย่างกรณีรถเจาะของเรากรมน้ำบาดาลเราเนี่ยของเราจะเป็น top drive ตัวโรตารี่เนี่ยจะเป็นระบบ combination คือเจาะผสม คือสามารถเจาะได้ทั้งระบบ mud pump ทั้งโคลนและระบบลมถ้าเจอหินแข็งเนี่ยก็เจาะระบบลมให้หัวดาวโคลน hammer การเจาะความลึกเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเรื่องยาก ซึ่งเทคโนโลยีในการเจาะของกรมน้ำบาดาลเรานี่พัฒนาไปเยอะมาก คือเมื่อก่อนมันใช้แรงคนคน ตอนนี้มันใช้ระบบไฮดรอลิก การถอดก้าน การต่อก้านก็ใช้ไฮดรอลิกหมด การเจาะความลึก สองถึงสามร้อย เมตรนี่เป็นเรื่องสบายเจาะมันวันสองวันก็เสร็จแล้วครับ
ไม่เพียงแต่เทคโนโลยีในการขุดเจาะจะช่วยลดทอนกำลังคนและระยะเวลาในการทำงานให้สั้นลง หากแต่ยังช่วยให้การขุดเจาะสามารถลงลึกไปได้กว่าพันเมตรแล้วนั้น ยังช่วยลดปัญหาบ่อช้ำจากการขุดเจาะหรือบ่อตัน ทำให้อายุการใช้งานของบ่อบาดาลมีระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นอีกด้วย
คือตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่เราตั้งระบบระบบสูบ มีบ่อน้ำบาดาล และมีระบบกรอง ปรับปรุงคุณภาพน้ำ แล้วก็มีระบบหอถังสูง เพื่อส่งน้ำพอได้ว่าได้น้ำน้ำคุณภาพดีเนี่ยนี่ก็มีท่อเมน ที่ส่งน้ำเข้าพื้นที่ที่เราต้องการ
ตัวโครงการของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเจาะบ่อน้ำบาดาลแล้วก็ก่อสร้างระบบประปาบาดาลนะครับเพื่อที่จะสามารถส่งน้ำในระยะไกลความหมายของส่งน้ำระยะไกลเนี่ยก็คือเราจะมีลักษณะของ ระบบประปาที่มีท่อเมนเพื่อที่จะเสริมให้กับระบบประปาหมู่บ้านเดิมนะครับ ตัวหมู่บ้านที่จะได้รับประโยชน์เนี่ยก็จะมีประมาณอยู่สี่หมู่บ้านก็คือหมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบแล้วก็หมู่ที่สิบสองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะส่งไปที่หมู่เจ็ดด้วยนะครับ ก็คือปัญหาของหมู่สิบหมู่เจ็ดแล้วก็หมู่สิบสองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลน้อยแล้วก็มีศักยภาพของชั้นน้ำบาดาลเค็มนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาลในหมู่บ้านนั้นๆได้เราก็เลยดำเนินการเจาะที่หมู่เก้านะครับซึ่งมีศักยภาพน้ำบาดาลสูงแล้วก็คุณภาพน้ำบาดาลที่ดีสามารถที่จะเจาะก่อสร้างระบบประปาและสามารถส่งไปที่หมู่อื่นๆได้
นอกจากการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการขุดเจาะน้ำบาดาลและจัดทำระบบส่งน้ำระยะไกลให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำแล้ว เทคโนโลยีในการขุดเจาะของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลยังทำให้เราได้ทราบว่าพื้นที่ใดมีศักยภาพของแหล่งน้ำบาดาลที่ดี พื้นที่ใดมีชั้นกรวดทราย หรือชั้นหินแข็งใต้ดินเป็นอย่างไรทำให้เราได้ทราบว่าการกักเก็บน้ำใต้ดิน การไหลผ่านของน้ำบาดาลเป็นอย่างไรควบคู่ไปพร้อมกัน ซึ่งเหล่านี้คือฐานข้อมูลสำคัญที่จะนำไปสู่การวางแผนพัฒนาให้เกิดเป็นชั้นน้ำบาดาลใหม่ๆ
เราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลนะครับในโครงการสำรวจระดับลึกในเรื่องของการเจาะศึกษาหินปูนนะครับตรงนี้เราก็ดำเนินการเจาะลักษณะของการเก็บตัวอย่างแท่งคอนะครับก็คือเป็นลักษณะของแท่งตัวอย่างหินนะครับ โดยปกติกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยจะมีเฉพาะเครื่องจักรที่ดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาลแล้วก็จะเจาะได้เฉพาะตัวอย่างหินที่เป็นลักษณะของที่เรียกว่าคัตติ้งนะครับก็คือเป็นตัวอย่างหินที่เป็นชิ้นๆนะครับแต่เรื่องของการเจาะคอเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเก็บตัวอย่างหินที่เป็นแท่งตัวอย่างนะครับแท่งตัวอย่างที่เราเก็บขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่จะบ่งบอกเรื่องของ การกักเก็บของชั้นน้ำด้วยนะครับ ก็คือจะเห็นชัดเจนว่ามีรอยแตกของหิน ซึ่งจะมีประโยชน์ในเรื่องของสามารถที่จะให้นักธรณีวิทยาหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาในเรื่องของสภาพทางธรณีวิทยา แล้วก็สภาพทางอุทกธรณีวิทยาได้ชัดเจน
ขณะเดียวกัน การทำงานของทีมเจ้าหน้าที่สำรวจทางธรณีวิทยา ก็ยังทำให้เห็นถึงมิติของการใช้เทคโนโลยีที่ครอบคลุมของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ในการตรวจสอบโครงสร้างทางธรณีวิทยาของบ่อบาดาล และสภาพน้ำใต้ดินที่สามารถนำมาซึ่งการรับมือกับสภาพปัญหาบ่ออุดตันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน
อุปกรณ์ตัวนี้ ที บี Borehole ตัวนี้คือว่ามันจะใช้ได้สองกรณีก็คือกรณีที่ว่าตอนแรกยังไม่ก่อสร้างบ่อเอากล้องลงไปในในกรณีเฉพาะหินแข็งนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงไหนเป็นรอยแตกและถ้าโชคดีมันก็จะเห็นน้ำพุ่งออกมาก็จะอาจจะเป็นชั้นน้ำกรณีที่สองก็คือว่าเรามีบ่อบาดาลแล้วแล้วบ่อบาดาลนั้นเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเช่นน้ำไม่มีน้ำขาดอะไรครับเราอาจจะเข้าไปดูของสภาพบ่อ ดูว่าบ่อเนี่ยตันหรือไม่ตันตรงไหนเพื่อทำดีไซน์การเป่าล้างบ่อต่อไป
ในอดีตเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็จะดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาลโดยการเจาะเลยนะครับไม่มีการสำรวจในระดับลึกณปัจจุบันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีการเจาะสำรวจแท่งตัวอย่างหินเพิ่มขึ้นมาก็จะได้ประโยชน์กับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยสามารถที่จะมีข้อมูลศึกษาในเรื่องของทางธรณีวิทยานะครับในระดับลึกแล้วก็ลักษณะของโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลชั้นน้ำบาดาลใหม่ๆในอนาคตเมื่อมีการพบแหล่งน้ำบาดาลใหม่แล้วสามารถที่จะพัฒนาเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรได้ครับ
ปัจจุบันการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้มีการปรับเปลี่ยนนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ก็เพื่อให้ทุกการดำเนินงานเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ และให้ประสิทธิผลสูงสุด ในการที่จะต่อยอดไปสู่การวางแผน บริหารจัดการน้ำใต้ดิน เพื่อให้เกิดเป็นแหล่งน้ำบาดาลที่ยั่งยืนของประเทศ